ปะทะแล้งเขาเรียกปะทะแล้งเนาะปะทะแล้งเนี่ยครับเนี่ย เจ๋งแบบนี้เจ๋งนะครับอีก3วันถ้าฝนไม่ตก 3-4 วันฝนไม่ตกนี้ก็จบเลยนะครับ จบนะครับนี้เขาก็จะเอาน้ำมาช่วยนะครับเนี่ย ดูท่าทางคนแป๊บมาแล้วนะครับ <laughs> ก็ไม่ไหวนะครับไม่ไหวถ้าจะ ลดน้ำนะครับไม่ไหวเลยนะครับแบบนี้กลางไร่แบบนี้ครับ ไม่ใช่อ้อยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับก็ ตอนนี้ก็ทาเพชรบูรณ์ก็ฝน ไม่แรงนะครับแต่ว่าทิ้งช่วงนะครับได้ประมาณ ครึ่งเดือนหรือ20วันแล้วประมาณนี้แล้วฝนไม่ตกมานะครับนี่ก็ประมาณนี้นะข้าวก็ประมาณนี้นะครับแต่ไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวข้าวนี้ก็ยืดอายุได้นะครับเห็นฝนตกไม่ตกอย่างนี้ อย่าเพิ่งตกใจนะครับอย่าเพิ่งตกใจนะครับเป็นแบบนี้ข้าวเกล็ดเก้านะครับก็ว่าอายุมันยาวนะครับ เป็นข้าวนาปีนะครับข้าวนาปี อายุยาวนะครับไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องตกใจนะครับประมาณนี้นะครับข้าวคือ ประมาณเดือนหนึ่งข้าวก็ยังไม่ตายเลยนะครับข้าวก็ยังไม่ตายนะครับแต่ถ้าฝนไม่ตก ข้าวโพดไม่ได้เลยนะครับข้าวโพดไม่ได้เลยก็ประมาณนี้ครับข้าวโพดนะครับ นี่คือว่า ฝนไม่ตกก็ประมาณนี้นะครับข้าวโพดก็มีผลกระทบนะครับผลกระทบเยอะเลยนะครับ เพราะการเจริญเติบโตของข้าวโพดเนี่ยนะครับมันจะไม่เหมือนกับข้าวนะครับ เหมือนกับข้าว ข้าวมันจะยืดหยุ่นของมันได้นะครับแต่ข้าวโพดไม่ได้นะครับอายุเป๊ะคือเป๊ะนะครับ120วันคือ120วันนะครับ130วันคือ30วันนะครับอายุ ของ90วันคือ90วันนะครับข้าวโพดนะครับ มันจะมีกำหนดการเจริญเติบโตการ ออกดอกการอะไรของมันสร้างเม็ดนะครับถ้าแล้งแบบนี้ข้าวโพดนี่เสียหายนะครับแต่ก็ไม่เท่าไหร่นะครับถ้าฝนตกมา อีกวันสองวันก็ฟื้นแล้วนะครับข้าวโพดนะครับ แต่ข้าวไม่เป็นไรนะครับข้าวไม่เป็นไรนี่เจ้านี้ก็หว่านข้าวได้โอ้โหสุดยอดเลยนะครับเนี่ยนี่ ก็มีแดงมั่งนะครับก็มีเหี่ยวมีเฉามั่งนะครับก็ไม่เป็นไร ข้าวเนี่ยครับนี่อย่างนี้นะครับดินแห้งแตกเขิบเลยนะครับนี่นั่นเลยครับเป็นดินหินแห่ด้วยครับ นี่ข้าวก็ไม่เป็นไรที่ลุ่มๆมันก็เขียวอยู่นะครับ อันนี้หว่านข้าวนี่ถือว่าหว่านข้าวได้สุดยอดนะครับเนี่ยทีเสมอเปี้ยเลยนะครับ นี่คือว่าได้ตามเกณฑ์เลยนะครับ ตามเกณฑ์ของ หว่านข้าวเนี่ยอันนี้แปลงนี้หว่านแห้งนะครับหว่านแห้งนะครับ ก็ผมมาดักกุ้งผมก็มาเห็นตอนหว่านอยู่ครับนี่ประมาณนี้คือหว่าน นะแปลงนี้ก็คือฝีมือนะครับยอดฝีมือแล้วนะครับ ยอดฝีมือแล้วนะครับ ก็ หน้าแล้งเขาทำข้าวโพดนะครับเนี่ยก็มีต้นข้าวโพดอยู่นะครับ ก็มันก็ขึ้นอยู่นะครับเนี่ยนี่เห็น ก็อยู่ฝีมือนี่หากนาเขาก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับนี่ฝีมือนะครับ ฝีมือเดี๋ยวผมจะพาเดินดูรอบๆนะครับ เดินดู ไร่นานะครับ วันนี้นี่โอ้ที่นอนมีเปด้วยนะครับ สุขสบายนะครับ สุขสบาย มีเปนอนสองผัวเมียนอนคนละเปมาดูนานะครับ นี่มีเสียมมีอะไรนะครับนี่สุดยอดเลยนะครับนี่ ข้าวคือว่าข้าวดีข้าวเสมอหวานเปี้ยเลยนี่ครับ อันนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับน้ำก็มีดูดใส่นะครับ ตรงที่น้ำตรงโน้นนะครับ ตรงที่ผมดักกุ้งนะครับ ก็มีดูดใส่ได้แต่ไม่ต้องดูดนะครับ ไม่ต้องดูดใส่นะครับ เพราะว่า ข้าวมันมีถ้าฝนตกมาปุ๊บน้ำมันจะไหลมาแล้วก็มันจะอุดมสมบูรณ์ได้ มันจะยืดอายุของมันได้นะครับ ยืดอายุ ของมันได้นะครับ ข้าว พอข้าวเกรดเก้านี้มันทนแล้งทนฝนทนหนาวนะครับ ทนหนาวก็ได้นะครับเนี่ยข้าว เกรดเก้านะครับ มันจะเม็ดเหมือนกับหอมมะลินะครับ หอมมะลิกินดีเหมือนหอมมะลินะครับ สีเหมือนเดียว กินดีเหมือนกันนะครับ กับหอมมะลิแต่ความหอมสู้หอมมะลิไม่ได้นะครับ แต่อันนี้ไม่หอมนะครับ เสียอย่างเดียวไม่หอม นี่ไม่หอมนะครับ คือกินมันจะไม่หอมเหมือนหอมมะลินะครับ ถ้าหอมมะลิมันจะยอมยืนอยู่ตรงนี้ มันจะกินมันจะหอมขึ้นมาแล้วครับ แต่79ไม่หอมนะครับ ไม่หอม มันจะเม็ดดีเม็ดสวย กินเหมือนกับหอมมะลิ นี่ครับ ก็แถวบ้านแอดก็นิยมใช้79กันนะครับ แน่นนาแล้วก็ได้ผลผลิตดีทนแรงยืดอายุนะครับ การเก็บเกี่ยวถ้าอุดมสมบูรณ์ อายุมันจะสั้นนะครับ79นะครับ แล้วก็ถ้าเขาเกี่ยวเสร็จปุ๊บ เขาก็จะ หว่านข้าว อายุสั้นอีกรอบนึงนะครับ อายุสั้นอีกรอบนึงกับ90 วันนะครับ90 วัน ข้าว3 เดือนนะครับ ก็หว่านอีกรอบนึงเกี่ยวอีกรอบนึงแล้วก็เขาก็ทำข้าวโพดนา ข้าวโพดแล้งนะครับข้าวโพดแล้ง เขาทำข้าวโพดอะไรข้าวโพดแล้งเขาเรียกข้าวโพดแล้งตั้งแต่บ้านแอดนะครับ ข้าวโพดแล้งแล้วก็เกี่ยวข้าวโพดเสร็จเขาก็ทำนาอยู่หมุนเวียนกันแบบนี้นะครับ3 รอบนะครับ3 รอบนะครับ3 รอบนะครับทำคือ ที่นาจะไม่ได้ว่างเลยนะครับ ที่นาจะไม่ว่างเลยนะครับ จะทำบุญเวียนกันแบบนี้ประจำนะครับ แบบนี้นะครับ ทุกๆปีนะครับ นี่ครับแถวบ้านแอดก็ประมาณนี้ นี่ครับไม่ต้องกลัวนะครับฝนแรงฝนทิ้งช่วง ประมาณ ครึ่งเดือนหรือเดือนหนึ่งไม่ต้องกลัวนะครับข้าวไม่เป็นไรนะครับ1,079เนี่ยไม่เป็นไรถ้าฝนตกปุ๊บมันจะงามปุ๊บขึ้นทันทีเลยนะครับ ครับผมก็ ถ้าข้าวโพดนี่ไม่ได้เลยนะครับข้าวโพดโอ้โหข้าวโพดนี่คือว่าต้นทุนสูงกว่าข้าวเยอะเลยนะครับข้าวโพดอะ ไหนแต่ค่าพันธุ์เมล็ดพันธุ์นี่ก็แพงนะครับ แพงนะครับเมล็ดพันธุ์ ค่าปุ๋ยต้องใส่เยอะกว่าข้าวอีกนะครับ ปุ๋ย ถือว่าไร่เกือบลูกนะครับไร่20ไร่ก็ประมาณ20ลูกครับไป ประมาณ20ลูกนะครับใส่3ทีนะครับข้าวโพดนะครับแต่ข้าวนี่ใส่2ทีได้นะครับ ข้าวโพดนี่ต้องใส่3ทีนะครับ รองพื้น แล้วก็อันนี้ก็ใส่แล้วนะ รองพื้นน่าจะ4ทีแล้วนะข้าวโพดนะครับ อายุปานนี้ก็ใส่แล้วนะครับรอยใส่ปุ๋ยแล้ว แล้วก็ออกดอกหัวอีกทีนึงนะครับ ก็จบนะครับข้าวโพดจะต้นทุนจะเยอะกว่าถ้า ข้าวโพดไม่ดีหรือฝนแรงขาดทุนเลยนะครับขาดทุนเลย แต่ข้าวไม่มีการขาดทุนนะครับข้าวครับ ครับนี่นะครับนี่ข้าวโพดถ้าออกดอกหัวแบบนี้ฝนแรงนะครับฝนแรงคืออย่างนี้เสียเลยนะครับ เนี่ยต้นอย่างสวยเลยครับต้นขึ้นมาเหมือนพระเอกเลยนะครับเนี่ย เหมือนพระเอกเวลาออกตอนออกดอกหัวแบบนี้เสียเลยนะครับ เนี่ยครับก็แปลงนี้คือว่า ขาดทุนนะครับถ้าอาการแบบนี้ถ้าฝนไม่ตกประมาณอีก 4-5 วันนี้ก็คือว่าขาดทุนเลยนะครับเนี่ยในแบบนี้คือว่า แหลงตอนออกดอกหัวเนี่ยครับข้าวโพดเขากลัวที่สุดคือตอนนี้นะครับ กลัวที่สุดคือแหลงออก ตอนออกดอกหัวแบบนี้นะครับฝนทิ้งช่วงนะครับออกดอกหัวแบบนี้ก็เจ๋งเลยนะครับเนี่ย เจ๋งเลยคือได้ค่ารถเกี่ยวนะครับคืนอยู่นะครับได้ค่ารถเกี่ยวได้ค่าพันค่าที่ไปลงทุนไปไม่ได้คืนนะครับเนี่ย นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้ออกดอกหัวครับ เจ๋งอย่างเดียวนะครับแบบนี้นะครับ ถ้าอีกภายในอีก 3-4 วันเนี่ยฝนไม่ตกครับ นี่แบบนี้คือว่าขาดทุนนะครับเกษตรกรขาดทุนนะครับแบบนี้ ก็ ทำยังไงได้เกษตรกรได้ทำแล้วนะครับได้ทำแล้ว ก็ต้องรับชะตากรรมนะครับชาวไร่ชาวนาชาวสวนนะครับ ก็จะรับชะตากรรมผลที่เกิดมาผลที่จะตามมานะครับ นี่ครับคือแรงออกดอกหัว เนี่ยปะทะแรงเขาเรียกปะทะแรงเนาะปะทะแรงเนี่ยครับเนี่ย เจ๋งแบบนี้เจ๋งนะครับอีก3 วันถ้าฝนไม่ตก 3-4 วันฝนไม่ตกนี้ก็จบเลยนะครับ จบนะครับนี้เขาก็จะเอาน้ำมาช่วยนะครับเนี่ย ดูท่าทางคนแป๊บมาแล้วครับ <laughs> ก็ไม่ไหวนะครับไม่ไหวถ้าจะ ลดน้ำนะครับไม่ไหวเลยนะครับแบบนี้กลางไร่แบบนี้ครับ ไม่ใช่อ้อยนะครับ ก็สงสารนะครับน่าสงสาร ชาวเกษตรกรนะครับ ครับก็ ถ้าไม่ใช่ทุนตัวเองนี่คือจบเลยนะครับแต่ถ้าทุน ของตัวเองก็ไม่เป็นไรนะคือว่าขาดทุนแต่ถ้ายืมกู้หนี้ยืมสินหรือเอาของเท่าแก่มานี้ คือ ต้องเป็นหนี้เขานะครับเป็นหนี้แล้วก็เขาก็คิดดอกไปเรื่อยๆนะครับ อย่างนี้จบนะครับชาวเกษตรกรแบบถ้าอาการแบบนี้จบนะครับจบเลยอาการแบบเนี้ย แรงออกดอกหัว น่าสงสารน่าสงสารนะครับ วันนี้ผมก็ มารีวิวแค่นี้นะครับรีวิวฝนแรงนะครับก็พูดนะครับก็ขอบคุณนะครับที่รับชมขอกดติดตามบ้างเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับก็ยังขาดผู้ติดตามอีกเยอะเลยสวัสดีครับ